ผมชื่อแม็กครับ ตอนนั้นผมอายุยี่สิบห้า แต่เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟัง มันฝังอยู่ในหัวผมมาเกือบสิบปีแล้ว ผมไม่เคยเล่าให้ใครฟัง จนถึงวันนี้ วันที่ผมคิดว่าบางอย่างมันเริ่มกลับมาตาม ผมอีกครั้ง สมัยผมยังอยู่ม.ปลาย ผมอาศัยอยู่กับยายที่บ้านนอก บ้านเราติดกับป่าช้าเก่าๆ ที่คนแถวนั้นไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้ตอนพระอาทิตย์ตกดิน เขาเรียกกันว่าป่าช้าตาแก่ ตาแก่ที่ว่าน่ะ เป็นชายแก่ลึกลับที่เคยอาศัยอยู่ท้ายหมู่บ้านคนเดียว ไม่มีลูกหลาน ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เขา ว่ากันว่าตาแกแกมีของแรงด้วย ใครที่ไปทำให้แกโกรธ แกจะสาปให้เจ็บป่วยไม่มีสาเหตุ บางคนหายไปเลยก็มี แล้ววันหนึ่งแกก็ตายลงเงียบๆ ไม่มีงานศพ ไม่มีใครกล้ารับศพ หลุมศพแกอยู่ลึกในป่าช้านั่นแหละ ไม่มีแม้แต่ป้ายไม้ แต่ความน่ากลัวมันเพิ่งเริ่ม เพราะหลังจากแกตายไป ก็เริ่มมีคนเห็นเงาคนหลังค่อมเดินลากไม้เท้าอยู่แถวนั้นในเวลากลางคืน เสียงไม้เท้ามันลากไปกับพื้นดินดังเหมือนจงใจให้ได้ยิน คืนนั้นคืนที่ผมโง่พอที่จะท้าเพื่อนเข้าไปดูบ้านตาแก่ตอนเที่ยงคืน ผมกับบอลเพื่อนสนิท มันอยากพิสูจน์ให้รู้ว่าผีไม่มีจริง เราแอบขี่จักรยานออกจากบ้านตอนตีหนึ่ง ขี่ผ่านทางดินแดงที่มืดและเปลี่ยวสุดๆ มีแต่แสงจันทร์กับไฟฉายอันเล็กๆ เสียงจักรยานกับเสียงใบไม้แห้งกรอบ เมื่อถึงหน้าบ้านตาแก่ บ้านไม้ทรุดโทรมหลังเล็กๆที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่หลายปี มันดูเหมือนจะพังทลายอยู่ทุกเมื่อ แต่ที่แปลกคือ ประตูบ้านมันเปิดอ้าอยู่นิดๆ เหมือนมีใครรอให้เราเข้าไป บอลเริ่มลังเล มันบอกให้กลับเถอะ แต่ผมดื้อ เดินนำเข้าไปก่อนพร้อมไฟฉายในมือ ประตูไม้ส่งเสียงเอี๊ยดอ๊าดจนเสียวสันหลัง ข้างในบ้านเต็มไปด้วยฝุ่น กลิ่นอับชื้น ผสมกับกลิ่นเหม็นเหมือนซากหนูตาย ทันใดนั้นเองก็มีเสียงกระซิบเบาๆข้างหูผมว่า อย่ากลับ ยังไม่ได้เจอกันเลย เสียงตกใจ เสียงฝีเท้ากระทืบพื้นดังวิ่งพรวดพราด ผมกับบอลตกใจจนเกือบล้มวิ่งหนีออกจากบ้านทันที แต่สิ่งที่เห็นตอนวิ่งออกมาคือเงาร่างหนึ่ง สูงประมาณตาแก่ หลังค่อมหน้าซีดสีเทา ตาโปนไม่มีลูกตาเลย ยืนมองเราจากในบ้าน แกไม่ขยับไม่พูดแค่ยิ้ม ยิ้มที่ทำให้ผมขนลุกไปถึงกระดูก เพราะมันไม่มีฟันสักซี่ แกยกมือขึ้นโบกเบาๆ เหมือนบอกว่า แล้วเจอกันใหม่ คืนนั้นผมกลับถึงบ้านแบบเหงื่อโชกทั้งตัว หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ฝันร้ายนะมันเพิ่งเริ่ม หลายคืนหลังจากนั้น ผมเริ่มฝันซ้ำๆ ฝันว่าอยู่ในบ้านไม้ผุคนเดียว แล้วตาแก่ก็เดินลากไม้เท้าเข้ามาใกล้ๆทีละก้าว พร้อมเสียงกึกกัก จนหยุดตรงหน้าผม แล้วเอื้อมมือซีดมาจับคอผมไว้ เสียงไม้เท้าดังก้อง ดังขึ้นถี่ๆ คืนนั้นผมสะดุ้งตื่นมา แล้วได้ยินเสียงนั้น เสียงลากไม้เท้าอยู่ใต้หน้าต่างห้องนอนผม ผมรีบเปิดไฟฉายส่องออกไป ไม่มีใคร แต่ตรงพื้นดินนอกหน้าต่าง มีรอยลากไม้ยาวๆขีดไว้ชัดเจนมาก เหมือนมีคนยืนอยู่ตรงนั้น แล้วหายไป ผมเริ่มไม่ได้นอนดีๆเลยสักคืน ไปหาหลวงตาที่วัดท่านบอกว่า เจอดีเข้าแล้ว ของแบบนี้ผูกไว้กับสถานที่ยิ่งเข้าไปใกล้ยิ่งผูกพัน แล้วจู่ๆบอลก็หายตัวไปครับ ไม่มีใครเจอ ไม่มีร่องรอยใดๆ เพียงแค่เจอรองเท้าของบอลวางไว้หน้าบ้านตาแก่เหมือนเขากลับไปหาตาแก่อีกครั้ง และตอนนี้เสียงลากไม้เท้ากลับมาอีกแล้ว ผมได้ยินทุกคืน ไม่รู้ว่าเขาตามผมมา หรือเขารอให้ผมกลับไปหา หลวงพ่อบอกว่า ตาแก่ที่ทุกคนกลัว แท้จริงแล้วเคยเป็นหมอผีผู้มีวิชากล้า แต่หลังจากลูกสาวเขาถูกชาวบ้านกล่าวหาว่าเป็นผีปอบและเผาทั้งเป็น เขาก็เปลี่ยนไป กลายเป็นคนเงียบขรึมและแค้นฝังใจ ก่อนตาย ตาแก่ทำพิธีสุดท้าย ผูกวิญญาณตัวเองไว้กับบ้านและป่าช้า พร้อมสาปแช่งผู้ใดก็ตามที่ล่วงล้ำโดยไม่เคารพ จะต้องถูกตามหลอกจนขาดสติ หรือหายตัวไปตลอดกาล ถ้าผมเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟัง คงไม่มีใครเชื่อหรอกว่าผมเกือบตายบนถนนที่ไม่เคยมีใครพูดถึง ค่ำคืนหนึ่งในฤดูฝน วันนั้นผมขับมอเตอร์ไซค์กลับจากบ้านเพื่อน ถนนสายเล็กๆที่ผ่านทุ่งนาไร่ข้าว กลางคืนมันค่อนข้างมืด ไฟถนนมันส่องแสงไปแค่บางช่วง ส่วนที่เหลือมืดสนิท เสียงฝนที่ตกเบาๆ กับลมที่พัดเย็น มันทำให้ผมรู้สึกแปลก ระหว่างที่ผมขับมอไซค์ ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างถนน สูงใหญ่ ผมขาว ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาว มีรอยยับย่น เหมือนคนที่อายุมาก เขายืนข้างทางไม่ขยับ แปลกมาก เพราะตอนนั้นไม่มีรถผ่านมาเลย ปกติถ้ามีคนขอให้หยุด ผมจะไม่หยุด แต่ไม่รู้ทำไมวันนั้นผมขี่ช้าลง และถึงกับหยุดข้างๆเขา ผมเห็นแค่เงามืดของเขาที่ยืนอยู่ตรงขอบถนน แต่เขาไม่พูดอะไร ก็แค่ยืนอยู่ ผมคิดว่าอาจจะเป็นคนแก่ที่หลงทาง ผมลดความเร็วลง และถามว่า ปู่ครับ ท่านต้องการให้ผมช่วยอะไรไหม ตอนนั้นผมรู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ รู้สึกเหมือนมีอะไรตามมาจากข้างหลัง สายตาผมก็จับจ้องที่เงาของเขา แต่ในระยะนั้นผมยังเห็นแค่เงาไม่ชัด เขาก็แค่ยืนนิ่งๆ นั่นแหละ แต่ทันใดนั้นผมได้ยินเสียงที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เสียงกระซิบจากในความมืด ช่วยหน่อย เสียงนั้นแหบพร่าเหมือนคนแก่ ช่วย เสียงนั้นดังขึ้นอีก ผมยังไม่ทันตั้งตัว เขาก็เอื้อมมือมาแตะที่ไหล่ผม มันเย็นมาก เย็นจนเหมือนสัมผัสจากน้ำแข็ง ผมหันไปมอง และตรงหน้าผม มันไม่ใช่หน้าคนแก่ธรรมดา มันเป็นใบหน้าที่เน่าเฟะ ผิวหนังย่นเหมือนเศษหนัง ตาก็ไม่มี สีดำลึก มันไม่มีปาก ไม่มีจมูก แค่รูเหมือนช่องอากาศ ผมตกใจสุดขีด ถึงขนาดพยายามยกขาขึ้นขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป แต่มันเหมือนไม่มีอะไรบางอย่างดึงไว้ ผมรู้สึกว่ารถมันหนักเกินไป ล้อมันติดขัด แล้วเสียงฝีเท้าเหยียบดินก็ดังขึ้น ทันใดนั้นผีชายแก่ก็เริ่มเคลื่อนไหว เขาค่อยๆเดินเข้ามาหาผมช้าๆ ช่วยหน่อย เสียงนั้นก้องในหัวผม มันดังกว่าที่เคยได้ยิน จนผมแทบจะบ้า ผมเริ่มวิ่งไปในทุ่งหญ้า พยายามหนี วิ่ง วิ่งไปให้ไกลที่สุด แต่ฝีเท้าของมันตามมาอย่างไม่หยุด ระหว่างที่วิ่ง ผมเห็นแสงของศาลเล็กๆอยู่ข้างหน้า ผมวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าหาแสงนั้นเพื่อขอความช่วยเหลือ ถึงแม้จะไม่รู้ว่าอาจจะเป็นการหลอกหลอนของมัน แต่ก็ต้องลอง ในศาลนั้นผมจุดธูปขอขมา ขอให้มันปล่อยผมไป เสียงหัวเราะเย็นเยียบ ดังขึ้นจากด้านหลัง แต่พอมองไป ผีชายแก่ก็หายไป ฮ่าฮ่า ผมไม่เคยรู้ว่ามันเป็นผีคนที่เคยตายบนถนนสายนี้มาก่อน ผีที่หลงติดอยู่ในความมืดของมัน และมันยังคงหลอกหลอนคนที่ผ่านไปทุกคืน ตอนนี้ทุกครั้งที่ผมขับผ่านเส้นทางนี้ ผมไม่กล้าหยุด ผมไม่อยากให้มันหวนกลับมาหาผมอีก เพราะผมรู้ดีว่าถ้ามันกลับมาอีกครั้ง ผมอาจจะไม่มีวันกลับบ้านอีกเลย